สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ยายนาจะพามาทำแกงแดงนะคะ แกงมะเขือ มีมะเขือ มีพริกหวาน หน่อไม้ ไก่ และนี่พริกแกงแดง กระเทียม หัวหอม แล้วก็เนย เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะคะทุกคน ให้หลานโชว์ฝีมือ ให้ดูกันนะคะ อันนี้เนย ให้หลานเป็นคนโชว์ฝีมือวันนี้ วันนี้โชว์ฝีมือทำกับข้าว ใส่กระเทียมลงไป กระเทียมกับพริกแกง ใส่ไปเลย ใส่พร้อมกันเลย ที่ใส่กระเทียมเพราะว่าต้องใช้กระเทียมดับกลิ่นพริกแกงนะคะทุกคน เนี่ย หอมมากเลย ต้องใช้กระเทียมดับกลิ่นพริกแกงนะคะ ต้องช่วยหลานผัด เดี๋ยวเอาใส่ เดี๋ยว แล้วก็ใส่หอมลงไป ที่ใส่นี่เพราะว่าต้องดับกลิ่นพริกแกงนะคะทุกคน อันนี้น้ำเปล่านะคะทุกคน ที่ใส่น้ำเปล่าเพราะว่าจะได้ให้มันมีสีสัน ใส่น้ำเปล่าลงไป เริ่มเดือดแล้ว ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ใส่กะทิลงไป ยายนาใส่กะทิ2กระป๋องนะคะทุกคน น่าจะได้เป็นกะทินี่คนทำ <laughs> นี่ใส่กะทิลงไปเลย ใส่2กระป๋อง แกงนี้สำหรับ 6-7 คนนะคะ 6-7-8 คนน่ะ เพราะว่ายายนาทำเผื่อลูกชายด้วยแล้วก็กับหลานๆ ก็วันนี้ก็กินแกงกันทั้งวันแล้วกันเนาะ กินแกงเผ็ดกันวันนี้ ดูหน้าคนทำด้วย และยานาก็ใส่รสดีของที่นี่ลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ ใส่มาเลยประมาณ1ช้อน อ้าว ยานาก็ใส่รสดีประมาณไม่ถึง1ช้อนดีนะคะ เมื่อกี้นี้หลานใส่ไปเลย ยังไม่ได้ถ่ายให้ดู ตอนนี้ก็ใส่ไก่ลงไปได้เลย เทไก่ใส่ ใส่ไก่ลงไปคนทิ้งไว้สักพักนะคะทุกคน อ้าว เทมะเขือลงไปเลย เมื่อกี้ใส่ไก่แล้วนะคะทุกคนใส่ไก่แล้วก็ใส่มะเขือ ตกลงจะเป็นแกงเหลืองหรือว่าแกงเผ็ดเนี่ย แกงเหลืองหรือแกงแดงเนี่ย สีสันเนี่ย เหมือนแกงเหลืองมากเลย ต่อไปใส่พริกหวาน ใส่มะเขือแล้วก็ใส่พริกหวานนะคะทุกคน แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ แล้วก็คน คนให้เข้ากัน นี่เยอะมากเลยนะคะทุกคน สำหรับ 7-8 คน 10 คนน่ะ ใส่เกลือลงไปหน่อยนะคะทุกคน เนี่ยยานาใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่ง ซอส ที่ยานาก็ใส่เกลือลงไปหน่อยแล้วนะคะทุกคน รูปร่างก็ออกมาเป็นแบบเนี้ย น่ากิน แกงแดงนะคะ อร่อยแล้วด้วย ชิมแล้วด้วย อันนี้ ใบมะกรูดนะคะทุกคน ที่นี่ไม่มีใบมะกรูดสด เราก็ใช้ใบมะกรูดที่แช่แข็งอ่ะ ใส่ลงไป ใส่ให้มันมีกลิ่นหอมหน่อยๆ ไม่มีใบโหระพาก็ใช้ใบมะกรูดแทนนะคะทุกคน แกงเผ็ดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อร่อยมากค่ะ วันนี้ไม่มีใบโหระพาใส่นะคะทุกคน แกงเผ็ดยายนาก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แซ่บมากค่ะ หลานบอก ช่วงเช้ายายนาพาหลานๆกินข้าวก็มีแกงเผ็ดนะคะทุกคน แกงเผ็ดแล้วก็น้ำพริกปลากระป๋อง แล้วก็ผักคาวทอง กินกันง่ายๆนะคะทุกคน อยู่ง่ายกินง่ายกันนะคะ หลานๆเขาจะเขินกันนะคะทุกคน ไม่กล้ากินน่ะ <laughs> หลานๆไม่กล้ากินข้าว <laughs> เขาเขินน่ะ เขาเขินกล้อง แต่ยายนาก็เขินกล้องเหมือนกันนะคะทุกคน อาหารก็มีแค่นี้แหละ กินง่ายอยู่ง่ายกันนะคะ คุณตาเขาจะกินอาหารเช้าขนมปัง อาหารเช้าเขาจะไม่กินเหมือนเรานะคะ เขาจะไม่กินข้าว เขาจะกินขนมปังช่วงเช้า